บ้านพร้อมที่ดินนะครับ ปากช่อง นครราชสีมา ร่มรื่นน่าอยู่เลยทีเดียวครับ ท่านผู้ชมที่เคารพครับโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนนะครับ ราคาเพียง 1.5 ล้านบาท พูดได้เต็มปากเลยว่าขายถูกครับนะท่านผู้ชมที่เคารพครับ แค่ตัวบ้านก็คุ้มแล้วนะครับ บ้านไม้ครึ่งไม้ครึ่งปูนอย่างนี้นะครับ สร้างเองงบบานปลายแน่นอนนะครับ ทำเลเส้นหนองสาหร่าย ปากช่อง หน้าที่ 1 งาน 40 ตารางวานะครับ บ้าน 2 ชั้น หน้าบ้านหันทิศเหนือนะครับ นี่รั้วรอบขอบชิดนะครับ แนวเขตชัดเจนครับ บ้าน 2 ชั้น หน้าบ้าน หันทิศเหนือนะครับ ดูภายในนะครับ ติดถนนดำนะครับ หมู่บ้าน ในหมู่บ้านนะครับ ติดหน้าโรงเรียน อยู่ใกล้โรงเรียนนิคมสร้างตนเองลำตะคอง 2 นะครับ รายล้อมด้วยคาเฟ่และแหล่งท่องเที่ยวนะครับไม่ต้องห่วงนะครับ เมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะครับ ใกล้สะดวกซื้อ ใกล้ร้านอาหารโรงแรม สาธารณูปโภคครบครันนะครับ 3 ห้องนอน 1 ห้องน้ำ 1 ห้องโถง 1 ห้องครัว พร้อมเคาน์เตอร์นะครับ เรียกว่า ทำไว้แบบ ครบครันเลยทีเดียวนะครับ นี่ครับ 1 ห้องเก็บของ มีรั้วรอบขอบชิด มีพื้นที่สำหรับปลูกต้นไม้นะครับ หลังบ้าน แถมเคาน์เตอร์ครัว เครื่องดูดควันนะครับ ตู้เก็บของในครัว แอร์ 1 เครื่อง ปั๊มน้ำนะครับ นี่ครับ เหมาะหาทำที่อยู่อาศัยนะครับ หรือจะทำมาค้าขายนะครับ หรือจะปล่อยเช่านะครับ ใครอยู่แถวนั้นนะครับ อยากมีบ้านสักหลังนะครับ รีโนเวทได้นะครับ หรือจะเข้าอยู่ได้เลยนะครับ ก็ติดต่อสอบถามเพิ่มเติม นัดดูสถานที่จริงนะครับ เรื่องราคาก็พูดคุยกันได้ครับ นี่ครับ มี ลานพักผ่อนหย่อนใจนะครับ ต้นไม้ร่มรื่น ก็ฝากไว้ด้วยครับ ปากช่อง นะครับ สวัสดีครับผม